ชาวเน็ตเกาฮาเมนเปรียบเทียบชุด ลิซ่าเจนนี่งานนี้ทำโซเชียลแตก เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเจนนี่แบล็คพิงค์ตกเป็นประเด็นร้อนหลังจากที่เธอเปิดตัวแสดงซีรีส์เรื่อง The Idol เจนนี่รับบทเป็นไดแอนตัวละครสุดยั่วยวน สิ่งนี้ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ครั้งสำคัญของเจนนี่ ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นที่รู้จักจากบทบาทของเธอใน แบล็คพิงค์ เป็นหลัก ซีรีส์เรื่องดังกล่าวเต็มไปด้วยฉากเย้ายวนใจและท่าเต้นที่ทำให้ผู้ชมบางส่วนรู้สึกว้าวไปตามๆกัน แต่ถึงอย่างไรก็ตามเจนนี่เธอได้รับเสียงจิจารจากการเล่นซีรีส์เรื่องนี้มากมาย และในขณะเดียวกันลิซ่าแบล็คพิงค์ที่ตอนนี้เธอตัดสินใจขึ้นโชว์คาบาเร่สุดเซ็กที่ Crazy Horse ปารีสสร้างความแตกตื่นให้แฟนคลับอย่างมากและชุดที่ลิซ่าใส่ขึ้นโชว์บางส่วนที่ชาวเน็ตเห็นก็ต่างพากันวิจารณ์อย่างต่อเนื่อง ชาวเน็ตบางส่วนเปรียบเทียบชุดของลิซ่าและเจนนี่ ชาวเน็ตหลายคนบอกว่าชุดของเจนนี่เซ็กซี่กว่าของลิซ่า ชาวเน็ตเกาหลีแสดงความเห็นว่า ถ้าพวกเขาต้องการแต่งตัวแบบนั้น พวกเขาควรจะเป็นไอดอลในอเมริกา อย่ามาเกาหลี สิ่งที่ลิซ่าใส่ก็เหมือนกับเสื้อผ้าที่พวกเขาใส่ตอนแสดงคอนเสิร์ต ดังนั้นฉันไม่คิดว่ามันแย่ขนาดนั้น ฉันคิดว่าภาพลักษณ์ของเจนนี่แข็งแกร่งขึ้นแล้ว ฉันไม่เคยได้ยินเรื่อง Crazy Horse มาก่อน เลยค้นหาใน YouTube ว่ามันคืออะไรและฉันสงสัยจริงๆ ว่านั่นเป็นศิลปะหรือเปล่ามันดูเหมือนเป็นการแสดงโชว์เปลื้องผ้าสำหรับฉัน จากมุมมองของฉันในฐานะคนเกาหลี มันทำให้ฉันขมวดคิ้วแต่จากมุมมองของแฟนๆ ต่างประเทศ ดูเหมือนว่ายังมีศิลปินต่างประเทศจำนวนมากที่แต่งตัวเร้าใจยิ่งกว่านั้น ดังนั้นจึงไม่ค่อยมีปฏิกิริยาต่อพวกเขามากนัก